คนเราเนี่ยถ้ารู้จักพัฒนาตัวเอง รู้จักปรับเปิดใจ เปลี่ยนวิธีความคิดและมุมมอง แล้วก็เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ตลอดเวลา ประสบการณ์เนี่ยมีทั้งผิดพลาดแล้วก็ดี เราไม่มีคนไหนเป็นมนุษย์ perfectionist ได้ ทุกคนอะ fail หมดผิดพลาด แต่คุณจะเอาบทเรียนนั้นน่ะมาปรับแก้ไข ปรับปรุง แล้วกลับมาเป็นคนใหม่ transform ตัวเองใหม่ได้ไหม ใช่ไหมขนาดดิจิทัลยังมี digital transformation ตัวเราเองเปลี่ยนตัวเองได้มากแค่ไหนเวอร์ชันของคนจะเปลี่ยนไปเสมอ เวอร์ชันของคุณตอนคุณอายุ ยี่สิบห้า กับเวอร์ชันของคุณอายุ สี่สิบห้า จะต่างกัน พี่ชอบตัวเองของพี่ในอายุ สี่สิบห้า นี้มากกว่าตอนที่พี่อายุ ยี่สิบห้า อีก พี่รู้สึกว่าพี่หาแนวทางในชีวิตตัวเองได้ชัดเจน พี่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร พี่สามารถบอกคนอื่นได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตรูปแบบไหนบ้าง แล้วคุณจะต้องเจออะไรบ้าง pattern ของคนนะในมนุษย์มีไม่กี่อย่าง แต่พี่ก็จะบอกว่าให้ลองปรับดู คิดใหม่ มองใหม่ แล้วคุณอาจจะ